ผมเห็นในช่องธรรมะช่องหนึ่งอะนะ <coughs> เห็นมานานแล้วล่ะนะ อืม เขาสอนฌานสี่ฌานของพระพระพุทธเจ้าคือฌานสี่ เห็นเขาพูดแบบนี้มานานแล้วสมัยเขาเป็นฆราวาส ตอนนี้เขาเป็นพระบวชใหม่นะหลวงพี่กล้วยนะ เออ ว่าเป็นฌานของพระเจ้า ที่พระเจ้าฝึกแล้วเข้าไปทรง อยู่ในอารมณ์เอกคตา เอกคตารมณ์นะ เออ เขาเข้าใจอย่างนั้นนะนะ นะผมจะบอกให้นะพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงอะไรทั้งนั้นไม่ได้ฝึกอะไรทั้งนั้นพระองค์ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะ พระองค์เป็นผู้สำเร็จกิจ นะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น นะกับการปฏิบัติ ธรรม หรือการศึกษาธรรม ศึกษาภาษาธรรมนั่นแหละ พระองค์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ พระองค์อยู่ปกติของพระองค์นั่นแหละใช้ชีวิตปกติของพระองค์นั่นแหละแต่พระองค์มีหน้าที่ ไปเทศสอนบอกเขาไปชี้บอกสัจธรรมความจริงเขา ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งทางนั้น นะ นะถ้าไปยึดมั่นถือมั่นกับอารมณ์เฉยๆ มันเป็นไปได้หรือครับ ในเมื่อเป็นมนุษย์อยู่ ยังใช้ชีวิตอยู่มีตามีหูอยู่ เออ คนเรามันต้องเห็นนู่นเห็นนี่ นะ มันยึดอารมณ์เดียวไม่ได้หรอกครับผมจะบอกให้เพราะมันไม่เที่ยง นะ มันยึดอารมณ์เดียวแบบนั้นไม่ได้นะ พระราหุลมาหาพระองค์เรียกป้าป้าอืม ป้าป้าทูลขอราชสมบัติหน่อยอืม พระองค์ก็ยังยิ้มพระสวน อืม พระองค์ก็ยิ้มออกมาน่ะนะเออ ทรงได้ไหมไม่ได้พระองค์ไม่ได้ทรง อืม ในขณะที่ลูกของพระองค์คือราหุลมากระทบตาพระองค์ก็รู้แล้วว่าเป็นลูก อืมเสียงกระทบหูก็รู้เราเป็นเสียงลูก ที่กระทบหูนะ เออพระองค์ก็ต้องยิ้มมันก็ต้องมีอะไรคนเรา เมตตาใช่ไหมอืม จะไปยึดไม่ได้ความวางเฉยมันต้องประกอบด้วยเมตตากรุณา และมุทิตาเออ มันก็คืนสู่ฐานปกติของมันโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ อารมณ์วางเฉยที่เป็นปกติ นั่นแหละ เออ มันก็เป็นอย่างนี้อ่ะมนุษย์อ่ะ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอืม แต่ไม่มีใครมาชี้บอกแค่นั้นแหละคนที่เขาไม่สว่างไม่กระจ่าง เมื่อมีคนมาชี้บอกแล้ว คือท่านอาจารย์วิทย์ออิสระ อืมว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วชีวิตอืม ชีวิตนี่คือรูปคือเวทนาคือสัญญาคือสังขารคือวิญญาณนั่นแหละ เออ นี่ ออกมาเห็นชีวิตที่เป็นปกติเป็นปกติสุขเป็นปกติธรรม นี่แหละ เขาเรียกว่าเห็นตถาคต เออ ไปศึกษาภาษาบาลีทำเป็นท่องมาแปลอย่างนั้นอย่างนี้ของเก่าผมทิ้งไปแต่เป็นเด็กแล้ว เออผมทะลุขาดหมดแล้วแหละที่ทำเป็นกล่าวอ้างภาษาบาลีมาแปล มาตีความหมายอะไรอย่างนั้นเออ เอามาอวดทำไมอย่างนั้นอืม ฌานส่ง ฌานสี่ฌานอะไรก็แล้วแต่นะเออหรือฌานแปดหรือ อานาปานสตังสิบหกอะไรนั่น เออจิตเจตสิกอะไรต่างๆนะขาดหมดแหละของผมอ่ะเออ ขี้เกียจบรรยายขยายความไปเรื่องราวเหล่านั้นนะมันออกนอก เออมันทำให้คนนี่ มโน นะ มโนตามไปนึกคิดเอา นะครับมันไม่สามารถกลับมาเห็นตัวเอง นะครับตรงนี้มันต้องกลับมาเห็นชีวิตนี่ นะครับ ชีวิตที่เป็นปกติธรรมนี่แหละ คือธรรมดาธรรมดาตถาคตเออ เป็นเรื่องง่ายๆที่พระองค์สอนคนน่ะที่พระองค์ชี้สัจธรรมคนน่ะสัจธรรมนั่นแหละมันเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องเบสิกธรรมดาธรรมดา อืม แต่มันเป็นเรื่องยากเพราะตัวของท่านเองนั่นแหละเพราะไม่ยอมรับมรรคของพระพุทธเจ้า เส้นทางที่พระเจ้าปูไว้ตั้งแต่แรกอืมผู้ใดเดินทางมาในสัมมามรรค มีองค์แปดของเรา เออจะพบเราตถาคต อืม สิ่งที่พวกพวกท่านกล่าวพวกท่านสอนน่ะมันเป็นมิจฉาเป็นมิจฉาทิฏฐินะ เรียนรู้จำเขามาน่ะเออ แบบครูพักรักจำมาน่ะเออมาเป็นอัตตาทิฏฐิมานะของตัวเองเป็นอัตตาตัวตนนะ นั่นแหละสร้างสร้างเงาจิตตัวนั้นขึ้นมาเนี่ยตัวนั้นแหละเขาเรียกว่าพญามาร นะคุณจะไปทรงอยู่เท่าไรคุณก็ไม่พ้นหรอกครับ การวนเวียนอยู่นะในภพภูมิต่างๆเออในมิติต่างๆในขณะมีชีวิตนี่แหละ เออมันเล่นอยู่กับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ภายในนั่นแหละ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งเกาะยึดเกาะยึดอยู่นะ เออ มันไม่เบื่อหน่ายคลายกำหนัดมันก็ไม่ทำลายตัวเองหรอกครับเพราะมันไม่ได้เป็นปัญญามันไม่ได้รับปัญญา เออ มันก็ไปหาจับหลวงปู่หลวงตาไปทั่ว นะ พระองค์ไม่ได้ทำอะไรนะ เออ เออพระองค์นั่งพระองค์นั่งพระองค์ไม่ได้เล่นฌานเล่นอะไรนะไม่ได้ทำฌานสี่ฌานแปดอะไรทั้งนั้นพระองค์พักผ่อน นั่งเล่นแบบธรรมดาของพระองค์ละมันเป็นท่านั่งอิริยาบถของคนสมัยนั้นนะครับนั่งใต้ร่มไม้ก็คือจะให้นั่งยังไงอ่ะ เออก็ตั้งนั่งท่าท่าขัดสมาธิแบบนั้น ตามสไตล์ของพระองค์นะครับ อืมพระองค์เดินพระองค์ก็เดินเล่นไม่ได้เดินจงกรมปฏิบัติธรรม เพื่อดูตีนตัวเองเพื่อจะบรรลุอะไรทั้งนั้นพระองค์ไม่มีเรื่องราวต้องบรรลุธรรมอะไรนะพระองค์หมดเชื้อแห่งการเกิดไม่มีการเกิดที่ไหนทั้งสิ้นไม่ได้ทรงอะไรทั้งนั้น นะ อรหัตโตนี่หมายถึงสิ้นดับเชื้อแห่งการเกิด ความหมายมันก็บอกอยู่แล้วอืม เออบางคนยังมีมีไปตีความหมายออกเป็นสี่ประเภท เออ มีฤทธิ์มีเดชมีฌานรู้วาระจิตอย่างนั้นอย่างนี้เออเตวิชโชชละพิญโย ไปทั่ววิชาสาม อืมสุขาวิปัสสโก ไปมั่วเลย เออความหมายมันบ่งบอกอยู่แล้ว เออ มันต้องเห็นการรวมเป็นหนึ่งรวมลง ตรงนี้แหละไตรลักษณ์นี่แหละครับ นะก็เห็นโยงไปอริยสัจสี่แหละตัวเดียวกันนั่นแหละครับ อืมคือทุกข์นั่นแหละ ทุกข์อะไรครับเนี่ย ทุกข์ของกายเนี่ย อืม ไปละมันทำไมล่ะครับมันก็เป็นของมันแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะเออมันต้องกิน ต้องเดินต้องนั่ง ต้องพูด อืม สัญญาสังขารวิญญาณก็ใช้งานไง เออคนเราก็ต้องคิดใช่ไหม อืม วิญญาณก็ทำงานในตัวนั่นแหละเออ เพราะสัญญาจำได้เออสัญญาสังขารวิญญาณก็ทำงานไปแบบนี้นะ เออ รับผัสสะมาเกิดเวทนา ความพอใจไม่พอใจมันก็เป็นไปในตัวของมันแบบนี้แหละ <coughs> และความเป็นปกติวางเฉย นะครับ เพียงแต่เห็นหรือเปล่าล่ะ เออเมื่อพวกท่านไม่เห็นก็มาบอกไงเออ ก็มาบอกให้อยู่นี่ มาบอกเป็นวิทยาทานด้วยนะ เออ แต่เมื่อไม่รับเอาก็ไม่ได้ว่านี่เออแต่บอกก่อนนะว่ามันนาน นะ ที่พวกท่านสั่งสมมาเนี่ยมันนานขนาดไหนแล้ว เออเป็นอสงไขยแล้วครับ อืม นะตั้งแต่เกิดแหละ อืมเป็นอายุไขของคุณนั่นแหละ ตั้งแต่คุณเกิดมาน่ะ <coughs> คุณเก็บเก็บเก็บเป็นอะไรบ้าง อืมปีศาจหรืออสุรกายเออนั่นเขาเรียกว่าอะไร ความโกรธคุณยึดมั่นถือมั่นในความโกรธคุณก็เป็นปีศาจ เป็นยักษ์นั่นแหละเป็นขมุขีนั่นแหละที่เขาเรียกอืม คุณยึดมั่นถือมั่นในความพอใจ เออ คุณก็เป็นอะไร เขาเงินทองมาถวายอ่ะ อืม คุณโลภอ่ะ พอใจใน ในสิ่งที่โลภ คุณยึดเอาอ่ะ อืม แล้วมันไปต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้าน คนพวกนี้ ตอแหล เป็นเปรตนะครับ นั่นแหละ ถ้าคุณไม่วิมุตติหลุดพ้น ออกจากสังสารวัฏ มันก็ตกสู่ภพของเปรต ของอสุรกาย อยู่ดีอะ ทั้งหมดนั่นแหละครับ มันจะวนเวียนอยู่ในนั้นแหละ สามสิบเอ็ดภพภูมิที่เขาเรียกอะนะ จะแบ่งเป็นกี่ภพภูมิก็ได้ ถ้าเขียนขึ้นมานะ อืม ก็เอาตามตำราเขาเขียนขึ้นแล้วกัน นั่นแหละ วนเวียนอยู่ในนั้นแหละ ไม่จบไม่สิ้นหรอกครับ เว้นแต่จะเห็นความจริง สัจจะ อืม สัจธรรม ของพระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละ ของท่านอาจารย์วิทย์กล่าวนั่นแหละ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ